ยังคงอยู่
อืม
กับหนุ่มบูมนะคะเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหความหล่อทะลุแมสมาเลยทีเดียว
ค่ะ หล่อหล่อขึ้นหล่อขึ้น
นะแต่อีกหนึ่งอย่างที่คนโฟกัสกันก็คือเรื่องรูปร่างนะคะของหนุ่มบูมนั่นเองคุณผู้ชมขาคนก็เลยถามว่าในช่วงนี้ดูแลตัวเองยังไงแต่ที่เป็นประเด็นที่สุดก็คงเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจค่ะเพราะนอกเหนือจากการจะเป็นงานในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะคุณบูมก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยรับมืออย่างไรนะคะกับช่วงกระแสโควิด
จ้ะ
-19 ในช่วงนี้นะคะยังไงทั้งหมดนะคะเราไปสัมภาษณ์ฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของคุณบูมค่ะ
คือเล็กๆน้อยๆครับที่พอจะช่วยได้
อ่าฮะบริจาคให้ที่ไหนหรือช่วยพยาบาลอะไร
ครับผม โรงพยาบาลรามาครับผมอันนั้นก็เป็นส่วนเล็กๆจาก ทางร้านแล้วก็หุ้นส่วนของผมก็เราก็ช่วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังมีแผนมีโปรเจกต์โรงพยาบาลสนามใช่ครับผมก็นะก็อาจจะเป็นตรงนั้นก่อนเพราะว่าเหมือนจุดตรงนั้นก็ขาดแคลนอยากบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับแบบว่าอยากให้ เจ้าของพื้นที่หรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบถ้าคุณผู้ให้เช่าอะนะฮะอันนี้ขออนุญาตถ้าแบบทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าทำได้หรือว่า อยากให้ช่วยกันเงินเดือนพนักงานเขาต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟแถมค่าเช่าไม่ได้รับการลดเลยอะไรเงี้ยถ้าช่วยได้บูมอยากจะขอให้ช่วยกันผมปรับตัวมาตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้วด้วยร้านเรามันเป็นเทคเอา a y อยู่แล้วไม่ได้ให้นั่งทานที่ร้านอยู่แล้วแล้วก็รักษาเรื่องระยะห่างไม่ให้ลูกค้าเข้ามาในร้านแล้วก็ ให้ พนักงานทำความสะอาดกันอยู่ตลอดเวลาก็ยอดขายเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าก็ลดลงก็คือแค่กำไรน้อยลงแต่ว่าเราก็ยังมีธุรกิจตัวอื่นที่ทำอะไรเงี้ยดีครับ
ได้เจอกันไหมโควิดเคยแล้วอย่างเงี้ย
ก็เจอบ้างแต่ว่าก็พยายามไม่ค่อยได้บ่อยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราก็อยู่บ้านออกกำลังกายพยายามแบบก็ให้เจอน้อยที่สุดแต่ว่า ก็พยายามทำตัวเองให้ safe ที่สุดอะเวลาที่เราเจอเขาจะได้สบายใจอะไรเงี้ย <laughs> เอาจริงๆเลยอะน้องกีฟอะเขา เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูป เป็นคนชอบทำงานชอบ อ่าน ชอบแบบ คือเขาเป็นคนทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาบางทีชวนถ่ายรูปก็เออไม่เป็นไรพี่ถ่ายเถอะเราก็เอาเซลฟี่กับนีเปอร์ถ่ายกันลงกันสองกลายเป็นเราชอบถ่ายรูปมากกว่า แต่ว่าก็ปกติดีครับเขาแค่เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแค่นั้นเอง เราก็จะชอบเล่นกันอย่างนี้แบบว่ายิ่งตอนถ่ายละครอะไรเงี้ยแบบ
เอาเหรอ
อะแล้วอย่างเวลาเขาลงเราไปเล่นกับเขาไหม
ก็มีบ้างอย่างก็หลายๆคนแบบว่า เพื่อนๆในวงการที่เราสนิทกันอย่างคุณไม้อย่างเงี้ยเขาชอบฟิตเนสแล้วชอบเราก็เคยเจอเขาเขาหุ่นดีแล้วก็ไปแซวน้องเกรซน้องมิกอะไรเงี้ยก็เป็นปกติแล้วก็ไปแซวเล่นกันเหมือนก็ ให้กำลังใจว่าโอ้ยโอ้หุ่นดีนะอะไรเงี้ย
ออกมาวอนขอเลยทีเดียวนะคะ
จ้า
เรียกได้ว่าขอให้ผู้ที่เป็นผู้ให้เช่าพื้นที่ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลดค่าเช่านะคะ เพราะว่ารายได้ของผู้ประกอบกิจการนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยรายได้เขาลดลงอย่างแน่นอน
อืม ใช
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้รับมือแล้วก็ผ่านมันไปได้
่
ก็ให้เห็นอกเห็นใจกันในเรื่องของค่าเช่าตรงนี้ แต่คุณบูมบอกว่า มันเหมือนมีวัคซีนมาละตั้งแต่โควิดรอบแรก
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ยังไงจะปรับตัวยังไงรับมือมันยังไงตอนนี้บอกว่าที่น้อยลงอ่ะคือผลกำไรนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะแบบต่อสู้กับช่วงกระแสโควิดเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากกันเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
และตอนนี้ก็ยังมีแบบว่ากิจกรรมดีๆนะคะที่กำลังจะทำก็คือจะนำข้าวของต่างๆสิ่งของต่างๆเนี่ยนะคะไปมอบให้นะคะตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยทีมแพทย์นะคะหรือว่าคนที่ออกไปช่วยเหลือนะคะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ อืม ค่ะ
-19 นั่นเองนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่คุณบูมเขาได้วางแผนไว้นะคะว่าจะทำให้กับสังคมในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะก็ทำอะไรดีๆช่วยกันละกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปคุณผู้ชม